แต่จังหวะ
ใช่ไหม
หมุนเขาให้แล้วก็น่าจะ
เออ
สวัสดีครับ
ไปเป็นแบบอะ
มิตรเพลง
ถ้าจะให้มีไอ้
ของเพชรสาครนครราชครับวันนี้
เดี๋ยวก็นะ
เป็นลูกเต๋า
หลังจากที่เราถ่ายทำเสียงเข้าไหมหลังจากที่เราถ่ายทำนิราศอัมพวาที่
เลือกจังหวะ
นั่งตาม
แม่น้ำอัมพวาตลาดอัมพวาแล้ว เราก็จะมาถ่าย
จอเสีย
lip sync ในห้องอัด
จอ
วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีเรามาได้เจออาจารย์ประดิษฐ์เนาะก็มาแนะนำให้รู้จักห้องอัดของอาจารย์ประดิษฐ์
มันมืด
ซึ่ง อาจารย์เมตตาให้มา lip sync เพลงของนิราศอัมพวาที่นี่เพื่อที่จะถ่ายทำฉาก เราร้องเพลงในห้องอัดเนาะซึ่งเป็นห้องอัดจริงด้วยเนาะนี่คืออาจารย์ประดิษฐ์นะครับ วันนี้เรามาก็มีเบียร์ธงชัย พงศิษฐ์เนื่องสรร สร้อยเพชรเจ็ดเสมียนแล้วก็น้อง เบสน้องอะไร น้องชมพู่อันนี้น้องล่า
รีบไปในเครื่องบันทึกเสียง
ซึ่งอนาคตทีมนี้เราก็จะไปเป็นดาราหน้ากล้อง ในเพลง
เออใช่ใช่
มนต์รักแม่น้ำแควอีกนะอันนี้วันนี้เรามา ในนามของอาสาตำรวจท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวอัมพวานะครับเพื่อให้เศรษฐกิจอัมพวาดีผมทำหน้าที่ของผมเพราะผมตรงนี้เป็น
แต่แป๊บหนึ่ง ก็บันทึกเสียงเสร็จกันได้ไหม เขาถ่ายอยู่ เขาบันทึกเสียง
อาสาตำรวจท่องเที่ยวครับเพชรสาครนครราชแล้วก็เป็นนักวิทยุสมัครเล่นในนาม
รีไปแล้ว
Echo 27 Charlie Victor India นะครับได้มาถ่ายทำนะครับณที่ห้องอัดจริงๆเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวให้ ดีเจแซคสายแพนกล้องดูครับนี่คือห้องอัดจริงๆครับอันนี้แฟนเพลงเป็นทั้งแฟนเพลงเป็นทั้งดารามิวสิกวิดีโอซึ่งไปร่วมกันถ่ายทำ ที่อัมพวาเมื่อกี้นี้ เหงื่อแตกกันหมาดๆนะครับแล้วก็มาโดนห้องแอร์นี่ก็นั่งยิ้มตาหวานกันแล้วครับตอนนี้ได้แอร์นะครับ ก็ เราจะมา sync อีกครั้งหนึ่งในห้องอัดเนาะ ก็หวังว่าแฟนเพลงทุกท่านจะติดตามช่องของเพชรสาครนครราชติดตามเพลงนิราศอัมพวาเนาะฝากอีก2-3ช่องตอนนี้4ช่องแล้วที่เป็นพันธมิตรกินเป็นพันธมิตรกันที่จะช่วยกันเผยแพร่ของเพลงของเพชรสาครนครราชก็มีช่องของผมเพชรสาครนครราชช่องอาจารย์โชคชัย
เออ เออเดี๋ยว ก็เล่นต่อ เออ
พอตกงานแต่วงเยอะ
นครราช ช่องของดีเจแซคช่องของเบียร์ธงชัยและก็อีก
เออใช่
เป็นพันธมิตรล่าสุดซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ก็ผมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับอาจารย์ประดิษฐ์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมอาจารย์พูดเลยครับ
ครับ เออ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับสำหรับห้องบันทึกเสียง PDS Studio แม่กลองสมุทรสงครามนะครับ ก็เป็นห้องบันทึกเสียงที่ทำให้นักร้องชั้นนำมามากมายเลยนะครับหลายๆท่านทีเดียวสมัยตั้งแต่ยุค Open Lean นะครับเพราะสมัยก่อนนี่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ก็ใช้ Open Lean นะครับบริษัทหลายบริษัทก็มาทำที่นี่
อันนี้
นะครับ
ให้ตากล้องหันไปตรงนี้
ทำได้ทุกแนว
ครับทำได้ทุกแนวครับทั้ง
ลูกทุ่งอีสานได้หมดเลย
อีสานได้หมดอินดี้
หมอลุงหมอลำอินดงอินดี้สตุงสตริงนะครับ
ทำได้หมด ครับทำได้เพราะว่าเรามีทีมงานมืออาชีพเลย
ไก
มีนักดน
ด์เพลงไกด์อะไร
ได้ทำได้หมด
ในราคาย่อมเยา
ในราคาย่อมเยาไม่แพงครับ ถูกกว่าที่อื่นเยอะคุยกันได้ราคาตกมีทุนน้อยก็มาทำกันได้
คุยกันได้
ส่วนมากเราเริ่มต้นอาจารย์ยังไงก็เป็นทุนน้อยก่อนขอให้มันดังกันเถอะ
มาคุยกันได้ เออ เออ เออใช่
เนาะให้มันมีงานเข้ากันเถอะ
อันนี้นี่ดูให้ดูเครื่องให้ดูเครื่องไม่ค่อยมี
ครับก็วันนี้
ลีนมาถ่ายรูปลีน
ไม่ค่อยเห็นนะ
อ๋อ
เออ
เครื่องลีนเครื่องลีน
ต่อ
นี่เครื่องลีน
อ่า
ถ่ายไปได้ถ่ายเพราะว่า
เนี่ยเครื่องลีน
คนจะสนใจเพราะเป็นของหายากแล้ว
เอากล้องไปตั้งนี่คือเครื่องลีน
เออเอากล้องมาทางนี้ได้เลย
อันนี้
เริ่มเลย
ครับนี่เป็นเทป Open Lead นะครับ 16 track นะครับ 16 track 16 channel
ห้องน้ำอยู่ทางด้านนอกอะค่ะเดินออกไปเปิดประตูปุ๊บก็จะเจอห้องน้ำปั๊บทันทีเลยครับ
สมัยก่อนที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะใช้เทป Open Lead เนี่ยบันทึกเสียงนะครับ
ประตูสีขาวนะ อืม
แล้วก็เครื่องนี้ก็บันทึกเสียงนักร้องดังๆมาหลายท่านทีเดียวนะครับ
เช่น
ทั้ง
ค่อยๆเปิดประตูออกนะ
นักร้องเก่านักร้องใหม่
จำได้ไหมอาจารย์ชื่อใครบ้าง
เดี๋ยวน้ำจะสาด
อ๋อก็ถ้านักร้อง
เอาเข้า
ใช่ไหม
เก่าๆก็โคสิทธิ์นพคุณอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โห
ดุสิตดุริยศักดิ์
โอ้โห
เออ
รุ่นนั้นเลยอ่ะ
แล้วก็ผู้สิทธิ์ผู้สว่าง
โอ้โห
ปาด
หลายท่านหลายท่านแต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายรูปไม่ค่อยได้โชว์เพราะ
อืม
อ๋อ
ว่ามาทำส่วนมากเขาจะมาตอนกลางคืนกัน
อ๋อ
นักร้องก็จะมาบางที2 ทุ่มบ้าง3 ทุ่มบ้าง
อย่างนี้ก็เสร็
ไม่ค่อยมีเวลา
จตีสองอย่างนี้
เออ เออใช่บางที มาตี 2ก็มี
อ๋อเหรอ
มาตี 2มาบันทึกเสียงกันยันสว่างเลย
โอ้
อยากถามว่าเครื่องตัวนี้มันสามารถทำไงบ้างตัวนี้
เออ สามารถที่จะบันทึก ดนตรีแต่ละร่องเสียงได้หมายถึงว่าจะเป็นแซกเ
ยังอาปาก
อ่า
ป็นแซกร่องหนึ่งแซกโซโฟนร่องไวโอลินทรัมเป็ตอะไรพวกเนี้ยนะ
นางเอกนะเว้ยนางเอก
ครับ
ขลุ่ยอะไรฟลุตอะไรเงี้ย จะใช้จะแยก track ได้หมดเลยแล้วก็มา
ครับ
mix ผสมเสียงเขาเรียก
อืม
ขั้นตอนคือบันทึกเข้าไปเรียก remix
ครับ
Remix แล้วก็พอ ใส่เสียงร้องอะไรทำดนตรีอะไรใส่เสียงกลองเสียงอะไรครบหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็มา mix down เขาเรียก mix down mix down ให้เป็น mastering อ่ะ
คือต้องแยกเครื่องไหมฮะ
<laughs> เป็น mastering
ผมเห็นแล้วผมแบบ
สมัยก่อนนะรีมิก
อ๋อไม่ต้องแยกใช้ตัวเนี้ย
อึ้งอะเนาะก็แบบคือแบบเราแบบเอ้ย อาจารย์ยังคงรักษาเครื่องบันทึกเสียงแบบนี้เอาไว้อยู่อีก
ครับ
ก็คือมันแบบคือมันเหมือนแบบ มันการรักษาสิ่งที่แบบ
คือ
เป็นประวัติของ ด้านการบันทึกเสียงของ
ต้องการ
วงการ
วงการเพลง
อนุรักษ์ไว้
เพลง
เอาไว้
โอ้โห
ต้องการอนุรักษ์
นะครับ
สุดยอดเ
ไว้เพราะว่า
ใช่ใช่
ลยขอบคุณเลย
นักร้องดังๆยุคสมัยก่อนเนี่ย
ของโปรด ขอ
ครับ
เช่น
ชิมก่อนแบบไม่เกรงใจ
ยุคกลางๆเนี่ยนะ
ครับครับ
เช่นสายันสัญญายอดรักสลักใจ
อ๋อ ครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์เครื่องแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเครื่อง
ก็จะใช้แบบนี้นะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวถามไว้ว่า
เอาได้
แบบนี้เนี่ยเขาจะบันทึกในห้องบันทึกเนี่ยเขาจะบันทึกเป็นดนตรีสดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
บันทึกแต่ว่าใส่ทีละชิ้นสมมติว่ากลองนี่ก็จะใช้กลองแบบของโรแลนด์กลองโปรแกรมเมอร์
ครับครับอ๋อ
โปรแกรมเมอร์เป็นแล้วแต่ว่าเราต้องการจังหวะอะไร
ครับ
ก็สามารถกดได้ใช่ไหม
กี่ห้องกี่ห้องอะไรเงี้ยสามารถโปรแกรมเมอร์แล้วก็มาบันทึกไว้
ครับครับ เขาจะมา mix ใส่นี่
เป็นสอง track บันทึก remix เข้ามาในนี้
ครับครับ
เข้ามาใน Open Lead เนี่ย
อืม
และ
และมีข้อดีข้อเสียไหมครับกับเครื่องตัวนี้
ทุกวันนี้
เออข้อส่วนมากข้อดีคือเสียงมันตรงแล้วก็เสียงมันจะนุ่มนวลมันไม่แข็งกระด้างเหมือนใช้พวก
อืม
พวกไอ้คอมพิวเตอร์
ก็นับว่าวันนี้ก็
คอมพิวเตอร์
ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับจาก
เออ เออ
และอันอะไรที่มีข้อเสียครับอาจารย์
อาจารย์ที่มีประสบการณ์ทางด้านการ
ข้อเสียคือ
บันทึกเสียงมา
ถ้าเนื้อเทปเก่ามันค่อนข้างจะบางทีเราต้องล้างหัวเทปบ่อยแค่นั้นแหละ
อ่า อ่า อืม
เออข้อเสีย
คือต้อง
แต่ว่า
ก็ถือว่าเป็นอนาล็อก
เออเป็นอนาล็อกโดยตรงเลยนี่เป็นเครื่องอนาล็อกเลยไม่ใช่ดิจิตอล
บางคนก็เก็บอนุรักษ์เอาไว้บางคนก็ใช้ดิจิตอล
เออใช่ใช่แต่ว่าก็ยังมีหลายห้องที่อนุรักษ์กันไว้เช่นห้
แจกทางนู้นชิมดูดิ
องจาตุรงค์ยังอยู่มั้งห้องจาตุรงค์เนี่ยยังอนุรักษ์กันไว้
ครับ
เออห้องจาตุรงค์แล้วก็
แล้วเวลามีปัญหาขึ้นมาหาซ่อมยากไหมครับ
อ๋อก็ส่วนมากอาจารย์เป็นช่างเองอยู่แล้วเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็
อื
อ๋อ
สามารถที่จะซ่อมได้
มครับ
เออเพราะจบอิเล็กทรอนิกส์มา
อ๋อครับ
พอได้จบเรื่องนี้ก็ง่าย
เออ
ก็หายห่วง
เลย
ง่ายเลย
ไปเลยเนาะครับ
เออก็จะซ่อมได้
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ
เออ
โอเค
ครับ เดี๋ยวเปิดแล้วบอกนะ นี่อันนี้ก็ได้ เอายังถ้าเอาแล้วบอกนะยังเอาเลยนะ เอาใหม่นะ
คือ
มาตรงนี้ก็ได้นี่เข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายที่ถนัด โทษนะโทษ
ผมอยากได้อาจารย์นั่งทำงานด้วย
ก็ให้อาจารย์เหมือนปรับมิกก็ได้
โอ้ ละเนื้อเคยไปกันบ้างไหม อัมพวานั้นเป็นเมืองใหญ่ไม่ไกลกรุงเทพ สมุทรสงครามระเบือลือน้ำที่นี่สถานท่องเที่ยวมากมีสุขีเกินที่ ไทย ชุมชนริมคลองสองฝั่งนั้นยังไม่ไกล ยังเป็นชีวิตไทยไทยบ้านเรือนเป็นไม้ งามตา กล่าวขานเป็นหนึ่งโสภา ยามเช้ายามค่ำดื่มด่ำสุขล้ำชีวาตลาดน้ำอัมพวา เดินชมตื่นตาตื่นใจ โอ้โอละเนอ หิ่งห้อยยังคอยผู้คนรอท่านผู้มาเยี่ยมยน บันดาลดลสุดแสงแห่งทราย สวยงามระยับเป็นภาพความประทับใจ เชิญชวนมวลชนคนไทยแวะไปตลาดน้ำอัมพวา ชมโบสถ์สวยสดศาสนาวิหารโดดเด่นจนเป็นตำนานกล่าวขานเป็นหนึ่งโสภา ยามเช้ายามค่ำดื่มด่ำสุขล้ำชีวาตลาดน้ำอัมพวา เดินชมตื่นตาตื่นใจ โอ้โอละเนอ หิ่งห้อยยังคอยผู้คนรอท่านผู้มาเยี่ยมยนบันดาลดลสุดแสงแห่งทราย สวยงามระยับเป็นภาพความประทับใจ เชิญชวนมวลชนคนไทยแวะไปตลาดน้ำอัมพวา อัมพวานั้นเป็นเมืองใหญ่ไม่ไกล
เข้าใหม่เข้าใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เข้าใหม่มันเห็นเงา
สมุทรสง
เข้าใหม่
คราม
เห็นไอ้
เห็นเงาใช่ไหม
ชัดชัด